วิธีต้มชาเขียวชงชาเขียวเย็น ด้วยหม้อโมก้าผอทผมใช้หม้อขนาด 3 ครับสำหรับชงชากาแฟครั้งละ 1 แก้ว เปิดหม้อเพื่อเติมน้ำหม้อจะมีวาล์วระบายแรงดัน เป็นจุดวงกลมเล็กๆ ตรงนี้ไม่ให้เติมน้ำเกินวาล์วของหม้อนะครับ น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำร้อนก็ได้ ใช้กระดาษกรองเพื่อกรองเศษชา ใส่กรวยกลับเข้าไป ผมใช้ชาตรามือกระปุกเขียวตัวนี้นะครับ สูตรดั้งเดิม ใส่ลงไปแค่ 1 ช้อนหรือว่าครึ่งกรวยเท่านั้น เคาะชาให้เข้าที่และใช้ด้ามช้อนกดชาลงให้เรียบ ปิดหม้อให้แน่น ต้มกับเตาไฟฟ้าแบบนี้หม้อจะไม่ดำ เปิดไฟเบอร์ 5 ไฟแรงสุด รอประมาณ 2 นาที ชาก็จะไหลออกมาแบบนี้ เมื่อชาไหลออกมาแล้วก็ปิดเตาไฟฟ้าได้เลยครับ ถ้าเราไม่ปิดเตาชาจะไหลออกมาเร็วจนเกินไป และอาจจะกระเด็นโดนเราได้ครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดฝาหม้อก็ไม่เป็นไรครับ เราก็จะได้เบสชาเขียวออกมาประมาณ 100 ml สามารถนำไปชงได้หลายเมนูไม่ว่าจะเป็นชาเขียวดำเย็น ชาเขียวมะนาว ชาเขียวน้ำผึ้ง ชาเขียวนม เมนูที่นิยมที่สุดก็จะเป็นชาเขียวนมนะครับ ใส่นมข้นหวาน 30 ml ใส่นมข้นจืด 40 ml ใส่นมจืด 30 ml ปริมาณของส่วนผสมสามารถปรับชงได้ตามความชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่แก้วน้ำแข็งแบบนี้ เสร็จแล้วครับ ชาเขียวนมเย็น ต้มด้วยหม้อโมก้าผอทง่ายๆ ชาเขียวอร่อยเข้มข้นหอมหวานมัน สามารถนำไปชงกินเอง หรือนำไปชงขายทำเป็นร้านชากาแฟเล็กๆ ก็ได้ครับ